สวัสดีท่านผู้ชมครับ มาทำการบ้านหุ้นประจำวันกันนะครับ เป็นประจำทุกวันหลังตลาดปิด วันนี้ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตลาดหุ้นไทยเกิดอะไรขึ้นบ้าง เรามีการบ้านตัวไหนมาฝากกันบ้าง ติดตามรับชมได้ในคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้เรา และกดติดตามช่องของเราด้วยครับ วันนี้เซ็ตลบไปถึง ยี่สิบเอ็ด จุดนะครับ ลงหนักมาก มาปิดอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ จุดก่อนที่เราจะมาดูกราฟของเซ็ตแล้วก็มุมมองของกราฟเซ็ตตรงนี้เราไปดูภาพรวมของตลาดกันก่อนนะครับ ในวันนี้เซ็ตเราจะเห็นว่าลงมาตลอดแบบลุ้นไม่ขึ้นเลยนะครับ ปิดโอ้โหปิดต่ำนะเกือบต่ำสุดเลยด้วยซ้ำแล้วก็มาดูสรุปมูลค่าการซื้อขายรายกลุ่มนักลงทุนนะครับ วันนี้กองทุนซื้อนิดหน่อยครับนิดหน่อยอ่าแล้วก็โบรกเกอร์นะครับขายไม่มากครับห้าร้อยกว่าล้าน ต่างชาตินี่แหละขายหนักมากๆครับวันนี้ขายไป ห้าพันเจ็ดร้อย กว่าล้านถือว่าหนักมือมากในวันนี้นะครับ แล้วก็แน่นอนนักลงทุนนะครับในประเทศรับรับหุ้นเต็มๆเลยวันนี้ครับ หกพัน กว่าล้านเลยทีเดียวถือว่าเป็นวันที่หนักพอสมควรในวันนี้ แล้วก็มูลค่าการซื้อขายของเซ็ตเนี่ยก็รวมประมาณ ห้าหมื่น กว่าล้านนะครับ ถือว่าเป็น volume ที่สูงอ่า พอสมควรนะครับ เมื่อเทียบกับหลายๆวันก่อนหน้านี้นะครับ วันนี้ เรียกได้ว่าเละเลย เรามาดูกราฟกันต่อนะครับ เรารู้แล้วว่าต่างชาติเนี่ยขายค่อนข้างหนักเลยหนักมากในวันนี้ครับ fund flow ไหลออกเลย แล้วมาดูกราฟ กราฟทำให้หลุด หนึ่งพันสี่ร้อย โดยสมบูรณ์ครับตอนนี้คือ อ่าอาจจะต้องลดขนาดการลงทุนลง แต่ว่าวันพรุ่งนี้มีลุ้น rebound หรือไม่นะครับ rebound ในที่นี้จะต้อง rebound หนักๆนะ rebound นิด rebound หน่อยไม่มีผลนะครับ บอกเลยก็คือจะไม่ได้เปลี่ยนโมเมนตัมของเซตได้นะ แต่ถามว่ามีลุ้น rebound ไหมอาจจะมีลุ้น rebound ใน การ rebound เล็กๆนะครับ อันนี้ก็มุมมองส่วนตัวนะครับ แต่อย่างไรก็ตามทรงแบบนี้ลงทุนหนักไม่ได้นะครับ แล้วก็แนวรับถัดไปจะอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบห้า จุด ซึ่งเป็น swing low ว่า มาทำไว้เมื่อวันที่ สิบสาม เดือน สิบสอง ปีที่แล้วนะครับ ก็ค่อนข้างแย่นะทรงอย่างนี้นะครับ เรามาดูหุ้นในวันนี้กันนะครับ ว่ามีตัวไหนกันบ้างที่พอไหวตัวไหนบ้างที่โดนถล่มแหลกนะครับ แล้วก็ ทรงแบบไหนพอได้ลุ้นทรงแบบไหน ควรหลีกเลี่ยงนะครับ เรามาดูการบ้านตัวแรกเราไปดูตัวใหญ่กันก่อนนะครับ ตัว พี ที ที นะครับ แล้วผมจะรวบรวมตัวที่กราฟพอได้ในวันนี้ในช่วงท้ายๆตัวท้ายๆนะครับ ก็พอหาได้อยู่บ้าง แต่ช่วงแรกๆนะครับ ประมาณสักสิบกว่าตัวเนี่ยจะเป็นกราฟที่ ดูไม่ค่อยโอเค ควรหลีกเลี่ยงนะครับ แต่ว่าใช้เป็นกรณีศึกษาได้นะครับ ในตรงนี้อ่ะมาดู พี ที ที กันนะครับ ใน พี ที ที ผมจะหาแนวรับแนวต้านให้แล้วก็โมเมนตัมให้ครับคร่าวๆตามนี้นะครับ แนวแนวต้าน สามสิบหก บาท แนวรับ สามสิบสองจุดห้า และก็แนวรับลึกนะครับ จะอยู่ที่ สาม สิบเอ็ดจุดสองห้า ครับแท่งวันนี้ยังซื้อไม่ได้ทั้งสิ้นนะแล้วก็ดูเฉยๆก่อนเพราะว่ามันยังคงหลุดเส้น อี เอ สองร้อย อยู่ตามที่เราเคยทำการบ้านกันมา สองสาม วันว่าตัว พี ที ที ยังเทรดไม่ได้นะครับในตอนนี้แล้วก็น่าจะลงมา test แนวรับที่ สามสิบสองจุดห้าศูนย์ นะครับวันนี้ถามว่าลบเยอะไหมไม่เยอะนะครับ พี ที ที ก็ถือว่าติดลบแต่ไม่ได้เป็นตัวที่ไส้ไหลพูดง่ายๆนะครับอ่ะก็ลบนิดลบหน่อยพอดูได้พอดูได้ครับเรียกว่าศพไม่เละมากนะครับมาดูตัวถัดไปนะครับ เอ โอ ที นี่ก็เป็นหุ้นใหญ่อีกตัวหนึ่งนะครับ ตัว เอ โอ ที ทรงแบบนี้พักมาที่ฐานล่างมองว่าพักมาที่ฐานล่างแต่ความจริงเขามีฐานอยู่ สองสาม อันอยู่เหมือนกันนะครับอยู่ที่ ห้าสิบเก้าจุดห้า แล้วก็ ห้าสิบแปด บาทนะครับนอกจากนั้นแนวต้านก็จะอยู่ที่ หกสิบสี่จุดสองห้า ครับผมก็จะเป็นไปตามกรอบนี้มองลงครับมาเทสแนวรับที่ ห้าสิบเก้าจุดห้า นะครับสำหรับตัว เอ โอ ที และถ้าเกิดเหตุกรณีเลวร้ายยังไงในตลาดนะครับมันก็น่าจะ หลุด ห้าสิบแปด ลงมาก็แสดงว่าเล่นไม่ได้แต่ถ้าไม่หลุด ห้าสิบแปด ลองดูการสร้างฐานใหม่ของเขาวิธีการดูการสร้างฐานใหม่ของเขาคืออย่างเงี้ยเขาจะมีการเริ่มย่ำราคาแล้วก็ราคาเริ่มตะมุตะมิอะไรเงี้ยนะครับเส้นเล็กๆเงี้ยอ่ะพอได้พอสะสมได้แต่ก็ใช้เวลาในการดีดกลับในรอบนี้แนวต้าน หกสิบสี่จุดสองห้า มาได้แค่นี้เท่านั้นครับและตลาดมันก็เลยร่วงอย่างที่เห็นนะครับมีเป็นไปมันก็เลยต้องลงตามหน่อยนะครับสำหรับตัว เอ โอ ที ครับถามว่าวันนี้ศพสวยไหมก็ยังไม่ถือว่าดีนะครับอ่าเต็มแท่งครับแล้วก็เป็นแท่งเทียนโมเมนตัมด้วยในวันนี้ครับในโมเมนตัมเชิงลบนะครับสำหรับ เอ โอ ที มาดูตัวถัดไปครับธนาคารบ้างก็เห็นว่าโดนถล่มเยอะเหมือนกันครับธนาคารเนี่ยนะครับวันนี้ก็โดนถล่มกันแทบทุกกลุ่มเลยนะครับเพราะฉะนั้นอ่า ก็แย่กันเกือบหมดนะครับโดยเฉพาะหุ้นใหญ่ๆทั้งหลายนะครับ อ่ามาดูตัวนี้ครับหลุดแนวรับมาเรียบร้อยครับแนวรับ หนึ่งร้อยสี่สิบแปดจุดห้า ซึ่งเรามองว่าเออเป็นแนวรับที่ น่าน่าจะรับไหวน่าอะไรนะแต่ว่าวันนี้มันแรงจริงนะแรงจริงแล้วมาปิดอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบแปดด้วยปิดปิมปิมแต่ว่าพรุ่งนี้ถ้าไม่ดีดขึ้น bye bye ได้เลยครับถ้าไม่ดีดขึ้นนะถ้าไม่เขียวไม่อะไรบ้าง บี บี แอล เทรดไม่ได้นะครับแนวรับถัดไปของ บี บี แอล นะครับอยู่ค่อนข้างลึกพอสมควรครับจะอยู่ที่ราคา หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด เลยนะครับอ่าก็ดูไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ในตรงนี้ครับหลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยงไปก่อนนะครับเว้นแต่แต่ว่าพรุ่งนี้จะยืนกลับมาที่เส้นเดิมได้เขียวๆอย่างเงี้ยโอเคค่อยว่าค่อยวางใจได้หน่อยนะครับแต่ว่าแต่ถ้าไม่มีเลยก็ดีที่สุดอย่าไปยุ่งกับมันในทรงอย่างนี้นะครับมาดูตัวถัดไปนะครับ เอส ซี ซี เห็นว่าวันนี้ศพไม่สวยนะครับไม่สวยมากๆเลยนะครับแย่กว่า พี ที ที อีกนะครับดูจากทรงแล้ว โลเดิมจะอยู่ที่สองร้อยแปดสิบเอ็ดนะครับหลุดไม่สองร้อยแปดสิบสองครับหลุดมาเรียบร้อยนะครับหลุดมาทุกแนวรับเลยด้วยซ้ำนะอย่างนี้เทรดไม่ได้ครับเป็นแท่งเทียนโมเมนตัมและลงแรงด้วยแล้วเรายังไม่ได้เช็คนะว่าเป็น volume ของ bot ด้วยหรือไม่นะครับเพราะณเวลาที่เราอัดคลิปตรงนี้เขายังไม่แสดงข้อมูลทางด้านโปรแกรม trading โดยในส่วนของโปรแกรม trading ไม่ว่าจะเป็น สองสาม ตัวที่ผ่านมาเนี่ยถ้ามันหลุดแนวรับสำคัญของตัวเองเนี่ย โปรแกรม trading หรือว่า bot trade เนี่ยมันจะเริ่มยิงให้ขายนะครับมันก็จะขายกันรัวๆนั่นก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งเหมือนกันที่มันเกิดแท่งเทียนโมเมนตัมแบบนี้นะครับยาวๆแล้วก็ปิดได้เต็มแท่งนี้พร้อมกับ volume ที่สูง อาร์ เอส ไอ อยู่ในโซนที่ต่ำแล้วนะครับยี่สิบสี่แต่ไม่ได้หมายความว่าซื้อได้นะครับแต่ให้ท่านรอมันสร้างฐานนะครับรอมันสร้างฐานแล้วค่อยเข้าไปลงทุนใหม่นะครับสำหรับตัวนี้ อาร์ เอส ไอ ก็เป็นไปได้เหมือนกันว่าอีกไม่กี่แท่งน่าจะมีอาการดีดอาการ rebound ได้อยู่บ้างนะครับเนื่องจาก อาร์ เอส ไอ มันค่อนข้างต่ำแต่ถึงอย่างไรก็ตามเราดูเทรนใหญ่เป็นหลักก่อนละกันนะครับหรือถ้าเทรนย่อยนะครับในที่นี้ก็ก็คืออาจจะเป็นคลื่นย่อย rebound เล็กๆอะไรเงี้ยก็พอดูได้แต่ถ้าจะให้รับกันที่ไส้แดงๆอย่างนี้เลยทำไม่ได้นะครับอย่าเพิ่งไปทำมันนะครับแม้ว่า อาร์ เอส ไอ จะต่ำแล้วก็ตามทรงมันเสียอย่างเงี้ยนะครับมาดูตัวถัดไปครับผม ดับเบิลยู เอส เอ ตัวนี้เลยครับตัวนี้เลยวันนี้ไส้ไหลเลยนะหลุดเส้น อี เอ สองร้อยวันเป็นวันแรกด้วยซ้ำนะครับถ้าเทียบจากทั้งปีที่แล้ว ตัวนี้เป็นหุ้นที่ดีดีที่สุดเลยก็ว่าได้ใน SET ห้าสิบเมื่อปีที่แล้วนะเขาเรียกว่ายืนหนึ่งเลยนะครับอ่ายืนหนึ่งเลยแต่วันนี้ปอเต็กตึงยืนรอนะก็ลงมาเรียบร้อยนะครับหลุดมาปิดอยู่ที่ สี่จุดห้าหก แล้วถามว่าแนวรับถัดไปอยู่ตรงไหนนะครับ ก็ ผมให้ไว้อยู่ที่ สี่จุดสี่ นะครับประมาณตรงตรงนี้นะครับแล้วก็อีกหนึ่งแนวรับอยู่ตรงไกลๆนะครับ swing low นะครับสี่บาทถ้วนนะครับตัวนี้ลองไปเช็ค story ดูเห็นว่ามี story เรื่อง โรงงาน อี วี อะไรพวกนั้นนะเหมือนจะโดนล้มอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะครับหรือว่าเข้าข่ายจะจะยกเลิกอะไรอย่างนี้หรือเปล่าไปเช็คดูนะครับ story มันมีแน่นอนถ้ามันลงอย่างเงี้ยนะครับโดนหนักนะวันนี้ไม่รู้ว่า bot ผสมลงมาขายหรือเปล่าว่ามันหลุดแนวรับนะครับหลุดแนวรับเส้น อี เอ สองร้อยอย่างเงี้ยมันก็มีโอกาสได้เหมือนกันที่ bot จะขายผสมออกมาว่ามันมันไม่มีจิตใจไงพอหลุดปุ๊บมันขายมันขายอย่างเดียวแล้วก็มันจะเกิดแท่งเทียนโมเมนตัมเช่นนี้แล้วก็แบบนี้เป็นตัวอย่างว่าลงทุนไม่ได้นะครับหลีกเลี่ยงแล้วก็เป็นการจบรอบใหญ่ของตัว ดับเบิลยู เอส เอ นะครับในตรงนี้รอบใหม่ค่อยว่ากันแต่รอบใหญ่เรียบเรียบร้อยแล้วนะครับมาดูตัวถัดไปครับ เอส ซี บี ธนาคารก็โดนหลายตัวนะครับเมื่อกี้ บี บี แอล โดนมาแล้วใช่ไหมวันนี้ เอส ซี บี แต่โดนเบาครับอ่าศพไม่ได้ถึงขั้นว่าอเนจอนาถเละเท่าไหร่แต่ว่าไม่ดีครับไม่ดีหนึ่ง สิ่งแรกเลยคือหลุด อี เอ สองร้อยนะครับเป็นแท่งเต็มๆเลยเป็นการหลุดแท่งที่สองแล้วด้วยซ้ำในตรงนี้นะครับแล้วนอกจากนั้นนะครับ แนวรับถัดไปอ่ะแนวรับถัดไปนะครับจะอยู่ที่ เก้าสิบแปด จุดสองห้า นะครับอ่าเป็นแนวรับเดียวตรงนี้เลย อาร์ ไอ มุดลงและยังมีโอกาสที่จะมุดลงแล้วต่ำกว่าสามสิบได้เหมือนกันสำหรับตัว เอส ซี บี แต่ก็ถ้าเทียบจากแท่งเทียนแล้วดู การติดลบตรงนี้ดูมีความ นุ่มนิ่มกว่านิดหน่อยนะครับคือจะไม่รุนแรงมากไม่รุนแรงมากเท่าตัว ดับเบิลยู เอช เอ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก่อนหน้านี้นะครับ เอส ซี ซี จะดูแรงกว่าพอสมควรนะครับแนวต้านตัวนี้ก็คือ หนึ่งร้อยสี่จุดห้า นะครับสำหรับตัว เอส ซี บี ตรงเส้น อี เอ สองร้อย และอีกหนึ่งแนวหนึ่งร้อยเจ็ด นะครับเทรดไม่ได้ตัวนี้นะครับผมถ้ามีผมว่าแนะนำทยอย ออกดีกว่าแล้วก็ถ้ามีเงินเดี๋ยวไปรับล่างๆจะน่าจะดีกว่านะนะครับพรุ่งนี้อาจจะ rebound ได้บ้างแต่ผมว่าน่าจะ rebound เล็กน้อยนะครับแค่นั้นนะครับอาจจะไม่ได้มีนัยยะในการกลับตัวนะครับมาดูตัวถัดไปครับ ซี พี เอ็น มาดูซิว่า โดนรุนแรงแค่ไหนโอ ซี พี เอ็น ที่จริงมันมันแย่มาหลายวันแล้วนะครับและใครดูการบ้านของเราตั้งแต่ หลุดเส้น อี เอ สองร้อยนะคือแย่ที่หนึ่งแย่ที่สองคือหลุด low ตรงนี้ครับหลุดเส้นแนวรับคือ หกสิบสี่จุดสองห้า แย่ที่สามนะครับมีแท่งเทียนที่ สนับสนุนในการลงต่อมาอีกอย่างเช่นของวันนี้นะครับ มาดูแนวรับถัดไปเลยนะครับ หกสิบ หกสิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า ครับแนวรับลึกอยู่ที่ หกสิบจุดห้าศูนย์ นะครับไม่ดีเลยตัวนี้ยังไม่เจอแสงสว่างปลายอุโมงค์ในการกลับตัวใดๆนะครับแต่ที่แน่อาจากจะเห็นสิ่งเล็กๆนิดนึงนิดนึงนะครับที่พอจะมีลุ้นได้บ้างก็คือมีไส้เทียนด้านล่างค่อนข้างยาวดูพรุ่งนี้ว่าจะสามารถเปลี่ยนสีของไส้เทียนได้หรือไม่ไอ้แท่งเทียนได้หรือไม่หรือแท่งเทียนจะเริ่มเล็กลงอะไรเงี้ยอ่าเริ่มเบาลงหรือไม่ลองดูกันต่อไปครับสำหรับ ซี พี เอ็น แต่ราคาปัจจุบันยังลงทุนไม่ได้นะครับมาดูตัวถัดไปครับ อมตะ ตัวนี้ ก็ไปเหมือนกันครับทรงคล้ายๆไอ้ตัว ดับเบิลยู เอช เอ เลยอมตะก็ถือว่าเป็นเป็นหุ้นที่ดีในปีที่แล้วนะขึ้นมาตลอดนะครับขึ้นมาตลอดเลยนะครับ จากประมาณสักยี่สิบขึ้นไปถึงยี่สิบเจ็ดเลยครับและ เขาไม่เคยหลุดเส้น อี เอ สองร้อยมาได้เลยวันนี้หลุดเป็นวันแรกนะครับทรงดีนะครับปีที่แล้วนะ ก็อะไรนะ ทรงนี่มายืนหนึ่งเลยครับตอนนี้ปอเต็กตึงยืนรอนะฮะแล้วก็ volume สูงไม่รู้ว่าบอทจะขายผสมออกมาด้วยหรือไม่ครับยาวๆอย่างนี้ก็มีโอกาสอยู่เหมือนกันผมก็เมื่อวานได้ทำการบ้านก็แอบลุ้นว่าจะไม่หลุดเส้น อี สองร้อย นะแล้วก็หักขึ้นไปได้นะแต่วันนี้มันเฉลยออกมาแล้วนะครับว่ามันหักขึ้นไปไม่ได้อย่างเงี้ยก็ มีหน้าที่อย่างเดียวที่ทำก็คือคุณคัดเมื่อหลุด อี เอ สองร้อยครับคัดไปได้เลยไม่ต้องเสียดายนะครับไม่ต้องเสียดายถ้าพรุ่งนี้มันจะ rebound จะอะไรก็ไม่ต้องไม่ต้องไปตกใจเลยมันตราบใดที่ยังยืนอยู่ในเส้น อี เอ สองร้อย ไม่ได้เราก็ไม่แนะนำให้ลงทุนนะครับสำหรับตัวอมตะโดยจุดที่คาดว่าจะเกิดการ rebound ทางเทคนิคนะครับผมไปหาแนวแนวรับถัดไปเลยนะครับอ่าความจริงจะมีแนวรับอยู่ตรงอ่า ยี่สิบสองจุดสอง ด้วยนะครับแต่ผมว่าแนวรับนี้ค่อนข้างใกล้แล้วพรุ่งนี้คงจะไป test ได้ไม่ยากครับแต่แนวรับนะครับอีกแนวรับหนึ่งอ่ะ ยี่สิบเอ็ดจุดหก น่าจะเป็นแนวรับที่เหมาะสมกว่านะครับและนอกจากนั้นยังมีแนวรับลึกอีกหนึ่งแนวครับอยู่ที่ ยี่สิบจุดห้า ครับเพราะฉะนั้นเอาจริงๆพรุ่งนี้ก็ถึงแล้วนะครับพรุ่งนี้ก็น่าจะถึงแต่ว่าจะแท่งเทียนจะเริ่ม rebound เปลี่ยนสีหรือเปล่านะครับเพราะว่าดูเหมือนเป็นไม้ตกใจพอสมควรในวันนี้ทุบลงมาเยอะมากนะก็เป็นตัวหนึ่งที่ฟอร์มค่อนข้างแย่นะครับแนวต้านตัวนี้ ยี่สิบสามจุดแปด ครับตรงเส้น อี พี เอ ส สองร้อย ครับไม่แนะนำให้ลงทุนนะครับเป็นการจบรอบใหญ่ของตัวอมตะครับโบกมือ bye bye ในตรงนี้ได้เลยก่อนครับผมมาดูตัวถัดไปครับ นี่อ่ามีอีกไหมครับเด่นยืนหนึ่งปอเต็กตึ๊งยืนรอนะครับ แอล เอช ครับไม่ถึงขั้นแย่เท่าตัวอมตะนะครับแต่ทรงไม่ดีเลยนะครับแต่ว่าเขาไม่ได้หุ้นเด่นมาตลอดนะไม่ได้เป็นหุ้นเด่นขนาดนั้นนะครับ ขนาดดูแล้วเป็นหุ้นที่ มีความผันผวนน้อยนะครับมีความผันผวนน้อยแล้วก็เหมือนเป็นหุ้นหลุมหลุมหลบภัยของใครบางคนแต่ตอนนี้กลายเป็นหลุมฝังไปแล้วหรือเปล่าไม่รู้นะแต่อย่างน้อยไม่ได้หลุดโลเดิมนะครับโลเดิมมีอยู่ที่ เจ็ดจุดสอง นอกจากนั้นยังมี แนวรับแรกที่จะได้เจอในอาจจะเจอพันพรุ่งนี้ด้วยซ้ำนะครับ เจ็ดจุดห้าห้า นะครับตรงนี้เทรดไม่ได้ครับวอลุ่มสูงนะครับแล้วก็หัวปักลงมา อาร์ ไอ ปักลงมาน่าจะปักลงมาต่ำกว่าสามสิบ นั่นก็หมายความว่าถ้าเขาหลุด เจ็ดจุดห้าห้า อาร์ ไอ ก็จะต่ำกว่าสามสิบนะครับไปรอกันที่ เจ็ดจุดสอง ได้เลยครับ แอล เอส นะครับ แนวต้าน แปดจุดสอง ครับผมมาดูตัวถัดไปครับวันนี้เอออสังหาก็โดนหลายตัวนะแต่ผมอาจจะยกตัวอย่างมาให้แค่ ซี พี เอ็น กับตัว แอล เอส นะครับมาดูตัวถัดไปนะครับ เจ ที เอส นะครับ เจ ที เอส ก็โดนเหมือนกันนะครับใครว่าหุ้น super stock โดนไม่ได้นะโดนได้นะเป็น super super stock ที่เกี่ยวข้องกับทางด้านคริปโตอะไรพวกนี้ด้วยเนาะแล้วก็ วันนี้แท่งวันนี้เมื่อวานก็เป็น dead cross แหละแต่ว่าไม่แดงวันนี้แดงอย่างเงี้ยเทรดไม่ได้นะครับหาแนวรับให้เลยครับแนวรับก็ไม่อยากจะให้รับเท่าไหร่นะผมว่า มันแล้วแต่เขาจะทุบอะพูดง่ายๆนะแนวรับอยู่ที่ห้าสิบเก้าบาทนะครับตรงตรงประมาณนี้ครับผมใช้ swing low ของวันที่ยี่สิบสองเดือนสิบสองนะครับตรงนี้แล้วถ้าหลุดตรงนี้มานะก็จะเป็นแนวรับนะครับตรงเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อยจะอยู่ที่ สี่สิบเจ็ดบาทนะครับก็ไม่แนะนำให้ลงทุนในตรงนี้ครับมีโอกาสที่จะจบรอบตรงปลายตรงนี้สูงครับนะมีโอกาสที่จะจบตรงนี้นะครับใน ในลักษณะของกราฟดูไม่น่าลงทุนเท่าไหร่นะครับและเป็นครั้งแรกด้วยตั้งแต่ที่เขาขึ้นมาเนี่ยที่เส้น อี เอ็ม เอ ห้าวันกับสิบวันเกิด cross red cross นะครับก่อนหน้านี้ไม่เกิดนะมีบีบเข้าหากันแต่ ไม่ได้เกิด red cross ครับผม วันนี้เกิดแล้วเรียบร้อยมันก็เป็นเหตุผลที่ว่าเออลงทุนไม่ได้นะครับเราเอาตามสัญญาณไปก่อนนะครับไม่ฝืนสัญญาณมาดูตัวถัดไปครับ อาร์ บี เอฟ นี่ก็โดนครับแต่ว่าเออแท่งเทียนแอบมีสู้ด้วยมีสู้นิดหน่อยนะไส้ล่างมีครับวันนี้แท่งเทียนไม่ยาวอ่าหมายถึงว่าตัวเนื้อเทียนนะแต่ว่าระหว่างปลายไส้ทั้งบนทั้งล่างเนี่ยยาวครับก็มีความผันผวนสูงพอสมควร แล้วก็มีแนวรับอยู่ที่ อ่า สิบสองจุดสอง นะครับพรุ่งนี้จะหลุดหรือไม่รอดูครับแต่ถ้าดูลักษณะจากแท่งเทียนที่เป็นลักษณะบอททอมอะไรอย่างเงี้ยก็มีโอกาสเหมือนกันนะที่จะไม่หลุดตรง สิบสองจุดสอง เดี๋ยวดูกันหน้างานอีกทีครับแต่ผมเชียร์ว่ามันน่าจะไม่หลุดนะครับมันไม่ได้เป็นแท่งยาวเหมือนตัว อมตะ ดับเบิลยู เอส เอ เอส ซี ซี อะไรอย่างเงี้ยนะมันดูเหมือนมีถึงเถียงนิดนึงแล้วแต่อย่างไรก็ตามเราดูหน้างานครับเราคงไม่ได้ฟันธงอะไรมากมายขนาดนั้นว่ามันจะหลุดเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อยหรือไม่หลุดนะครับเราแค่หวังว่ามันมีแรงหนุนตรงนี้อาจจะพอช่วยพยุงได้บ้างนะครับสำหรับตัว อาร์ บี เอฟ มาดูตัวถัดไปครับ เอ็กซ์ พี จี สำหรับท่านที่รอดูหุ้นดีๆเดี๋ยวผมจะมีให้ สามถึงสี่ ตัวสุดท้ายนะครับอ่าผมผมแอบกักไว้แล้วนะครับเดี๋ยวจะหาว่าพูดมาไม่เห็นมีตัวดีเลยตลาดอย่างนี้หายากนะครับแต่พอหาได้พอหาได้อยู่ สามสี่ ตัวนะครับ เอ็กซ์ พี จี นะครับหลุดเรียบร้อยนะครับบ๊ายบายนะครับ ไปไปหาแนวรับกันต่อไปนะครับแนวรับกันต่อไปทรงแบบนี้นะครับ ศูนย์จุดเก้าหก ครับมันจะกลายเป็นหุ้นไม่เต็มบาทอีกไม่นานนี้นะครับดูจากทรงแล้วซึ่งปัจจุบันนี้ยังเต็มบาทอยู่นะครับ ศูนย์จุดเก้าหก เป็นแนวรับสำคัญที่เขาน่าจะลงมาเทสในรอบนี้วันนี้สัญญาณไม่ดีนะครับหลุด อี เอ็ม เอ สองร้อย วันเรียบร้อยนะครับ ในกรณีที่หลุด อี เอ็ม เอ สองร้อย วันผมไม่เคยแนะนำให้ใครเข้าไปลงทุนนะครับในตรงนี้นะให้หนีมากกว่านะครับโอเค เอ็กซ์ พี จี ก็ให้กรอบไว้ประมาณนี้ครับแนวต้าน หนึ่งจุดสี่หนึ่ง และอีกหนึ่งแนวต้านอยู่ที่ หนึ่งจุดสองศูนย์ ครับ มาดูตัวถัดไปนะครับเอาเป็นตัวที่พอไหวหน่อยแล้วกันนะครับ ที โอ พี ไม่ได้รับผลกระทบในวันนี้เท่าไหร่นะครับมาเทสตรงเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย ใครที่มี ที โอ พี อยู่ถามว่าแข็งใจถือได้ไหมยังพอถือได้ยังพอแข็งใจถือได้เพราะหนึ่งเขาไม่ได้หลุด อี เอ็ม เอ สองร้อย นะครับก็ยังดูดีกว่า พี ดี ที ในระดับหนึ่งนะ ก็แนวต้านอยู่ที่ ห้าสิบสี่จุดห้า นะครับใช้กรอบประมาณนี้เลยอันนี้เป็นอีกทรงหนึ่งที่ยังพอถือได้นะครับยังพอถือได้แต่ พี ดี ที ถือไม่ได้เอ่อ ดับเบิลยู เอ ดับเบิลยู เอ ถือไม่ได้ อมตะถือไม่ได้นะครับอะไรพวกนั้นนะที่มันหลุดชัดๆตัวนี้ก็ไปอีกทรงครับเป็นการบ้านเพื่อมีตัวไหนที่เป็นทรงแบบเนี้ยท่านก็จะ โอเคใจเย็นก่อนแล้วกันมาดูตัวถัดไปนะครับคลินิก ตัวคลินิกอ่าก็ยังเป็น อ่าแนวโน้มเชิงลบแต่ว่าอยู่เหนือเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อยนะครับอ่าอยู่เหนือเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อยไม่ได้อยู่ใต้เส้น อี เอ็ม เอ สองร้อยเหมือนหลายๆตัวที่ผ่านมาแต่สัญญาณเป็นเชิงลบนะครับวันนี้เอาจริงๆเกิด dead cross ของ อี เอ็ม เอ เรียบร้อยนะครับก็นั่นก็แสดงว่าจบขาขึ้นรอบย่อยนะครับรอบย่อยแต่รอบใหญ่เขายังถือว่าเป็นขาขึ้นอยู่นะครับเพราะ หนึ่งนะดูจากทรงกราฟก็ยังเฉียงไปด้านบนแต่ อ่าและยังอยู่เหนือเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อยด้วยแต่รอบย่อยย่อนะครับย่อไปไหนผมคิดว่าน่าจะย่อลงมาตรงเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อยครับ สามสิบสามจุดสอง เอ้ย สามสิบแปดจุดสองห้า นะครับจะเป็นแนวรับถัดไปแต่ราคาสี่สิบตรงนี้ซื้อไม่ได้นะครับบางคนบอกว่ามันลงมาจาก สี่สิบสามจุดห้า เลยนะสี่สิบไม่ซื้อไม่ได้ก็กราฟมันบอกว่ายังซื้อไม่ได้นะครับนะก็เป็นไปตามกราฟ มาดูตัวถัดไปนะครับทีนี้เรามาดูหุ้นที่มันโอเคกันบ้างนะครับ ตัวแรกครับ อ่าเอาเอาโอเคน้อยๆลงมาหน่อยอ่าโอเคน้อยลงมาหน่อยครับ อี พี จี นะครับอ่ะกราฟอาจจะยังไม่ได้บวกอะไรขนาดนั้นนะครับแต่วันนี้ก็แดงด้วยแต่ยังยืนอยู่เหนือเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อยวันได้ตัวเนี้ยถ้าตลาดดีผมว่ามีโอกาสที่จะไป test แนวต้านและทะลุไปได้อยู่เหมือนกันนะแต่เผอิญตลาดวันนี้มันมีอันเป็นไปอ่ะมันก็เลยต้องออกมาทรงแบบนี้แต่ถามว่าเสียทรงไหมไม่เสียนะ ตรงนี้ไม่เสียครับไม่ได้หลุดลงมาเหมือน ดับเบิลยู เอช เอ อมตะอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยทรงนี้นะครับเพียงว่าตลาดมันไม่เอื้อเมื่อวานมาดีแล้วแล้วก็เส้น อี เอ็ม เอ สองร้อยทำหน้าที่รับได้ดีแต่อย่างไรก็ตามถ้าวันพรุ่งนี้หลุดเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อยครับ เจ็ดจุดหกห้า ตัวนี้จะต้องออกนะครับจะต้องออกใน ระยะสั้นตรงนี้เลยเพราะว่าหลุดแล้วเสียทรงครับ เจ็ดจุดหกห้า นะครับไม่ควรจะหลุดถ้าไม่หลุดยังพอไหวตลาดดีมีโอกาสไปนะครับ แปดจุดห้า หรือว่าจะทะลุไปกว่านั้นเพราะว่าในภาพรวมจริงๆเขาก็ยังเป็นหุ้นขาขึ้นอยู่นะครับอย่างภาพรวมจริงๆนะก็ยังเทรนใหญ่ไปขาขึ้นอยู่และยังอยู่เหนือเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย อยู่ก็ยังดูดีกว่าหลายๆตัวในวันนี้ที่พูดมานะครับมาดูตัวถัดไปนะครับ ตัวถัดไปจะเอ่อเป็นบวกเลยวันนี้ ที เค เอ็น กราฟถือว่าเป็นบวกนะครับอ่ะก็มาอยู่หุ้นที่ ดูทรงเป็นบวกแล้วนะครับ ที เค เอ็น บวกแต่ว่ามีแนวต้านอยู่ใกล้พอสมควรครับแนวต้านอยู่ที่ สิบจุดเจ็ด นะใครที่เข้า ที เค เอ็น วันนี้ก็คงไม่ได้ทำให้พอร์ตท่านติดลบครับเป็นหุ้นที่ชนะตลาดมาได้นะในวันนี้ครับ แล้วก็ จุด stop loss นะครับเอาจริงๆใช้ตรง เก้าจุดสอง ก็ได้นะครับหรือ จะใช้ตรงจุด golden cross นะครับจุดเปลี่ยนเทรนอยู่ที่ เก้าจุดหก ก็ได้เหมือนกันนะครับกรอบจะประมาณนี้นะครับไม่ได้อะไรมากแต่ความน่าสนใจถ้าใช้เวลาสักแท่งสองแท่งมันยังเขียวได้ต่อได้น่าสนใจนะตลาดแดงขนาดนี้ยังเขียวได้อะมันก็มีโอกาสที่จะทะลุตรง อี เอ็ม เอ สองร้อย ไปได้อยู่เหมือนกันนะแต่อาจจะใช้เวลาแท่งสองแท่งนะทะลุไปได้น่าสนใจเลยเดี๋ยวค่อยว่ากันทะลุไปได้เดี๋ยวไปหาหาแนวต้านกันต่อไปนะครับผมว่าแข็งอย่างเงี้ยแปลกๆลองเช็ค story ดูนะครับแข็งแบบแข็งแบบน่าสนใจนะวันนี้นะมาดูตัวถัดไปนะครับ พี อาร์ เอ็ม โอเคเลยนะวันนี้ ในการบ้านทั้งหมดวันนี้ผมคิดว่าไอ้ตัว พี ไอ เอ็ม เนี่ยดูดีสุดนะครับ ดูดีสุดเดี๋ยวก็ไม่แน่นะแล้วแต่คนชอบนะครับ ดูดียังไงนะครับหนึ่งเบรกแนวต้านได้เฉยนะครับเขาคว่ำกันวันนี้หงายขึ้นนะครับ แนวต้านของเขาเดิมอยู่ที่ ห้าจุดเจ็ด และใช้ ห้าจุดเจ็ด นี้เป็นจุด stop loss ได้นะครับก็ไม่ไม่ผิดนะครับแล้วก็แนวต้านถัดไปอยู่ที่ หกจุดสองห้า นะครับตรงเส้น อี เอ สองร้อย ให้กรอบไว้ประมาณนี้เลยนะครับ ผมว่าน่ามีโอกาสที่จะไปต่อได้นะ พี ไอ เอ็ม นะครับดูจากทรงกราฟแล้ว ดูมีความเถียง มีความดื้อรั้นพอสมควรนะครับกับตลาดในตรงนี้นะครับแล้วก็ความชันดีเสียด้วยนะก็โอเคนะครับมาดูตัวถัดไปนะครับ เอ เอ็น ไอ เป็นความจริงเกือบเป็นตลาดเชิงบวกแล้วแต่กราฟอะเกือบเป็นเชิงบวกแล้ววันนี้ คือเขียวมาได้เกือบทั้งวันแล้วนะแล้วก็มาปิดอยู่ที่ หกจุดสามศูนย์ ทำให้ออกเหลืองๆ ถ้าตลาดดีวันนี้ไอ้ตัวนี้ไปนะดูจากทรงอะถ้าตลาดดีนะถ้าตลาดไม่ลบยี่สิบเอ็ดจุดอาจจะลบแค่สิบจุดอะไรอย่างเงี้ยมันเขียวนะผมว่ามันเขียวแต่เผอิญตลาดอย่างเงี้ยมันเลยฝืนไม่ได้แต่ถามว่าถ้าพรุ่งนี้ตลาด rebound มันมีโอกาสที่จะกลับมาเขียวได้ไหมผมว่ามีโอกาสนะครับมีโอกาสแท่งถัดไปเขียวมีแนวต้านอยู่ที่ เจ็ดจุดศูนย์ แต่ถ้าพรุ่งนี้ตลาดยังแดงอยู่ อาจจะแดงแต่แดงอาจจะแดงน้อยๆนะครับโดยเขาเกิด Golden Cross นะครับ Golden Cross ของ อี เอ็ม เอ ด้วยถ้าจะเห็นจริงๆนะแท่งนี้อยู่หลัง Golden Cross เลยเพียงแต่ว่าสีไม่ใช่สีเขียวแค่นั้นเองนะครับผมยังมองว่าแม้ว่าจะออกเหลืองแต่โมเมนตัมยังออกเป็นเชิงบวกนะครับและแม้ว่าไส้เทียนยาวจะด้านบนจะยาวอย่างเงี้ยนะครับแต่ก็เข้าใจได้ว่าวันนี้ตลาดมันเป็นอย่างนี้ไม่แปลกที่จะเกิดไส้เทียนยาวนะครับผมดูลักษณะการยืนของมันมากกว่าที่จะดูสีนะครับมันยืนอย่างเงี้ยมันยืนเป็นทรงบวกนะนะแล้วก็ วันนี้แม้ว่าเจ้ามือจะทุบนะครับปิดทำกำไรผมว่าปิดทุบปิดเรียบร้อยแล้วมีโอกาสที่จะมาใหม่ได้อยู่เหมือนกันดูจากทรงนะครับเจ็ดบาทครับน่าจะเป็นเป้าหมายรอบนี้และไม่ควรจะหลุด มีสองแนวครับหลุด ห้าจุดห้า หรืออีกหนึ่งแนวครับตรงนี้ครับตรงจุด Golden Cross นะครับ หกบาทถ้วนนะครับหลุดหกบาทถ้วนกระโดดได้เลยนะครับสำหรับตัว เอ เอ็น ไอ ก็พยายามจะหาตัวเชิงบวกที่ ดีนะครับได้มาประมาณนี้นะครับอาจจะสวยไม่มากเท่าไหร่นะแต่ก็พอมีอยู่บ้างมาดูตัวถัดไปตัวสุดท้ายแล้วกัน ยู อี ซี ครับเป็นเชิงบวกวอลลุ่มอาจจะไม่ได้มากนะครับยี่สิบเจ็ดล้านหุ้นนะครับ แต่วันนี้มีโอกาสลุ้นเหมือนกันที่จะทะลุไม่ใช่ไม่ใช่มีโอกาสลุ้นหรอกทะลุไปเรียบร้อยแล้วทะลุไป หนึ่งจุดเจ็ดเจ็ด แต่ว่าทะลุเป็นปิ่มไงนะครับเราก็เลยมองว่าเออเอาให้มันสมบูรณ์กว่านี้หน่อยแนวต้านถัดไปครับมีอยู่สองแนวนะครับ หนึ่งจุดแปดเก้า และ หนึ่งอ่ะ สองจุดหนึ่งสี่ นะครับ สองจุดหนึ่งสี่ อ่ะก็เอ่อ โอเคนะผมว่าวอลลุ่มเข้าแล้วก็ความแข็งแรงของเทรนดูใช้ได้แต่ถ้าพรุ่งนี้มีแท่งแดงๆนะแท่งแดงหน่อยนะครับมาปิดอยู่ใต้เงี้ยใต้อยู่เจ็ดเก้าเทรดไม่ได้นะแต่ถ้ามันเขียวนะครับแล้วทะลุไปอย่างเงี้ยหน้าตามหน้าตามนะครับอ่าวอลลุ่มกำลังเข้าดีในช่วงหลังมาดูอีกตัวนึงแถมให้ตัวสุดท้ายเลยเอาเอาบวกตัวบวกบวกเลย ซี ซี อี ที ตัวนี้น่าสนใจและน่าสนใจไปสืบหานะครับผมตีแนวต้านไว้ให้เรียบร้อยนะครับแนวต้านไว้ให้เรียบร้อยว่าวันนี้ผมนั่งดูอยู่แต่ผมผมไม่ได้ยังไม่ได้เข้าเข้าซื้อในราคาตรงนี้เท่าไหร่นักนะครับเพราะว่า ดูสภาพตลาดแล้วผมไม่ค่อยไว้ใจตลาดความจริงสัญญาณมันซื้อได้ไหมมันได้นะไม่ใช่ไม่ได้นะครับ แนวต้านเดิม สองจุดสี่สอง ก็ทะลุไปได้เรียบร้อยครับตรงนี้เป็นลักษณะของการตามน้ำแนวต้านถัดไป สองจุดเจ็ดสี่ ครับดูเหมือนว่าแข็งแรงด้วยไม่ค่อยจะลงด้วยนะครับตลาดยี่สิบเอ็ดจุดเอาเขาไม่อยู่เลยและ ลักษณะของเช่นนี้ไปเช็ค story ดีครับหุ้นอย่างเงี้ยมี story ครับนะหุ้นที่ระเบิดขึ้นอย่างเงี้ยนะครับ ลองดูครับน่าสนใจนะครับแนวต้านถัดไปแนวต้านใหญ่นะครับอยู่ที่ สามจุดสอง นะครับนี่ครับลองดูครับสำหรับตัว ซี ซี อี ที ครับแต่อย่างไรก็ตามถ้าพรุ่งนี้ม้วนกลับลงมาหลุด สองจุดสี่สอง ก็ให้ใจเย็นก่อนอ่ะมันอาจจะพักฐานตามตลาดนะครับแต่ในลักษณะของเขาเขาจะพักไม่ลึกนะครับอย่างรอบก่อนพักจาก สองจุดสี่สอง มาพักลงมาที่สองบาทสี่สตางค์ถามว่าเยอะไหมเออก็เยอะอยู่นะ สองจุดสี่สอง พักลงมาเหลือสองบาทสี่สตางค์นะแต่ดูจากกราฟแล้วเป็นการย่อไม่ลึกอ่ะพูดง่ายนะเนี่ยครับแล้วก็ไปได้ต่อถ้าจะพักอย่างนี้ในรอบถัดไปก็จะประมาณเดิมนะครับอ่ะก็ให้การบ้านไว้ประมาณนี้นะครับถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้างยังไงก็ต้องขอไปท่านผู้ชมด้วยนะครับในวันนี้ถ้าตัวไหนถูกใจเก็บไปศึกษาต่อนะครับเราเป็นวัตถุประสงค์ของเราเลยอยากให้ท่านผู้ชมไปศึกษาต่อเพื่อที่จะให้มีรายละเอียดมากขึ้นและ เกิดข้อผิดพลาดในการลงทุนน้อยที่สุดนะครับถ้าตัวไหนไม่ชอบกดผ่านตัวไหนชอบเก็บไว้ทำการบ้านต่อนะครับแต่วันนี้ ขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้เรานะครับและท่านที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องกดติดตามด้วยนะครับแล้วมาทำการบ้านกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากครับสวัสดีครับ